วันนี้เราจะ
มา
มาทำกุ้งชุบแป้งทอดกันนะคะ นี่คือกุ้งของเราจากบ่อของเราเลยนะคะ อันนี้ของเรานะคะ
ไอ้ก็คือไข่
แล้วเราอ่ะ ก็จะเอาไปจุ่มอะไรก็ได้นะคะ
ไอ้ก็คือไข่นะคะ
เอาไปชุบแป้งนะคะ
เอา อ่า อันนี้อันสุดท้ายนะคะ เอาจุ่มอันนี้ก่อนเลย
โอเค เอาจุ่มเลย
ชุบแป้ง
อู้
เอาแม่เอาเดี๋ยวออกนะ
ชุบไข่
แม่เอาเดี๋ยวออกนะ
อันนี้เกล็ดขนมปังนะคะ
เกล็ดขนมปัง แม่ไม่ใส่ได้ไหม
ชุบ
ปลาเอาอันนี้
อ่าเสร็จแล้วใส่อันนี้ก่อนเดี๋ยวรอน้ำมันร้อน
ชุบแป้งเสร็จแล้วก็ไปชุบชุบอะไรลูกไข่เหรอ
ชุบอันนี้เหรอ
โอเค
ชุบปะไหนก่อนก็ได้
อ่าดึงไม้ใกล้น้องหน่อย
อ้าว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาอันที่สองนะคะเวลาชลีจะจุ่มไข่ก่อน
โอเค
จุ่มไปในไข่เลย
เราจะจุ้มพร้อมพี่ไอทีเดียว
แบบนี้
โอเค มือพันกันแล้ว
ว้าย ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อืม
ต่อไปเราจะจุ่มมันนี้
เอออันนี้ก่อน
จุ่มน้ำจุ่ม
จุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแล้วจุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ้มหรือจุ้มน้ำจิ้ม
ไม่รู้
โอเคนี่คืออะไรเกล็ดขนมปังเหรอ
จุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
โอ้ย
อ่าชุบเยอะๆ
โอเค สวยง
ชุบเย
อ่า
าม
อะๆเยอะๆเยอะๆ
อ่า ชุบแป้งเยอะๆมันจะได้ติดอันนี้ลูก
คนกันอะ
อ่าชุบแป้งก่อนมา ชุบในแป้งอ่ะลูกชุบในแป้งก่อน
มา ไม่
ทำไมอะแม่
ชุบในไข่มันไม่ติดแป้ง
โอเค
อ่ะชุบขนมปัง
อ่าสุดท้าย
พี่เรียนทำ แป้งหลุดหมดแล้ว
โอ้โห
ว้าว
แบบนี้
ใช่เอาวาง
อัน
ได้กี่ตัวแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าตัวแล้ว โอเค
อันที่หก
อืม
หก
แม่หรือว่าจะเป็นอะไรไง
อืม
หกเดี๋ยวที่หก
อันนี้ก่อนเลย
แล้วนาราอันที่เจ็ด
เอาอันนี้ราดให้อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าพี่ลินชุบแป้งเสร็จแล้วไปชุบไข่เลยลูก
ได้
โอเค
อ่ะพอแล้วแล้วแม่งชุบเยอะลูก
อ่าชุบแค่หน่อยเดียวพอไข่อ่า
ชุบทีเดียวแล้วก็เอามาใส่นี้เลยไม่งั้นแป้งมันหลุดหมดแล้ว
เฮ้ย
ชุบไข่หน่อยเดียวไม่ต้องเยอะโอเค วาง
ขออีก
นี่อันนี้ตลกเลย
นี่
โอ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้ชุบแป้งนี้เลย
โอเค
ลืมแล้วเราก็ใส่ผิดด้วยอืม
ชุบแป้งก่อนลูกแล้วก็มาชุบไข่หน่อยเดียว
หมดแล้ว อ้าวมีอีก
เอ๊มีอีกแล้ว
อืม
มา
อ่ะชุบแป้งให้ทั่วๆมันจะได้กรอบนะล่ะอ่ะ
โอเค
อ่ะพอแล้วก็ชุบขนมปังเลยก็ได้ หยิบหางหยิบหางมาชุบนิดนึงแล้วก็อันนี้นิดนึง
อ๋อ นิดนึง
พี่ลินยังไม่ถึงแป้ง
แล้วก็ไข่
โอเค ทั่วแล้วนารามาเก็บลูก
เออเก็บตรงนี้
อ่า
อ่า
ลองซิกระทะร้อนหรือยัง
อ่า เดี๋ยวมาลองดูกระทะก่อนนะครับ
ไข่เสร็จ
ว่าร้อนหรือไม่
อันนี้มันไม่มีแป้งเลยอะลูก
ไข่
ว้าว
อ่ากระทะร้อนแล้วนี่ชุบแป้งดีนะถูกไม่มีแป้งเลย
ชุบแป้งเยอะๆมันได้กรอบ
อ้าวหล่น
อ่าไปล้างมือคนหนึ่งแล้วมาชุบแป้งมามาทอดเร็ว อ่าเอาใส่เลยก็ได้อ่ามา
อ่าหยิบใส่เลยลูก
อ่ะพี่ลินอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราอยากลองชิมแล้วว่าเดี๋ยวเราไปล้างมือ
อ่าอ่าอ่า
เอา
ก่อนลองชิมแล้วแต่รีแป๊บหนึ่ง
โอเค อ่ะพี่ลินมา ไม่แล้ว
ฉัน ฉันจุ่มก่อน จุ่มน้ำจิ้มก่อนไปเร็วเร็วเร็วแป๊บนึง
อ่ะพี่ลินมาทอดลูก
แป๊บนึงค่ะ
อ่าใส่กระทะเลย โอ้ย สีสวยมากเลย
ค่ะหอมแล้วอยากกินแล้วอยากกินแล้วอ่ะสีอะไร
อืมหอมแล้ว
เดี๋ยวลืมทำเวลาไป
แม่สีอะไร หลบหลบ
หลบ
หลบหลบ
อ่ะแล้วเรามาดูซิว่ากุ้งเป็นไงมั่ง
โอ้ยสีเหลืองแล้วสวยแล้ว
เวลาไปดูกุ้ง
ไหนดูซิ
ใช่ดำเหรออยากมาวันนี้ค่ะ
มีคนทอดซะแล้ว
มีค่ะให้มีคนทอดแล้ว
มีคนทอดซะแล้ว
ไม่อยากทอด
โอ้
ว้าว สีเหลืองสวยมากเลย หอมไหม
หอม
หอมมากเลย
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มมันจะจิ้มจิ้มจิ้ม
อ้าวใกล้จะสุกแล้วเร็ว ใครมาตักขึ้นพร้อมชิมค่ะ
แม่ นี่เหรอ
อืม
เวลาตักขึ้นพร้อมชิม
ใครจะมาชิมคะ
อะไรยังไม่ชิม ให้เสร็จก่อน
พี่อรินเอาผักไปก่อนรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนนะคะให้มันสุกสุกเลย
เอาหางออกมีแค่สองอัน
ถ้าหางออกแล้วมันไม่สวย
อืม จุ่มแป้งก่อนลูกแล้วก็ค่อยมาชุบไข่ จุ่มแป้งให้ทั่ว
หมดยังกุ้งหมดยังลูก
เขาแม่เลย ฮะ
กุ้งหมดยังคะ
ยังหมดแล้วมาอีกอันหนึ่งเอาไหม
เอา อ่า อ่า เสร็จแล้วก็มาพร้อมมาค่ะ มาทอดค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
อร่อยถูกใจ
เอาไว้ถูกมือ
เอาไว้ถูกมือไม่เสียใจอ่า
อันนี้สะอาดไหมคะ
สะอาด
สะอาดแน่นมือว่าถามว่า
หมดแล้วอ่ะมามาแล้ว
โอเคเสร็จยังเด็กๆมา
มาแล้ว มาคีบเร็ว สุกแล้วลูกมา
เนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย
คีบเลยคีบเลย
อ่ะมา มาเลย มาเลย มามามา
คีบเลยโอเคหยิบออกเลย
อ่ะพี่พี่ก็ได้ลูก อ่ะพี่พี่
อยาก
อ่ะพี่อ่า
ว่ามันคี บ
โอเคเดี๋ยวคนคนคน
เพิ่งหาตรงนั้นยังไม่สุกตรงนี้ยังไม่สุกลูก
ดูสิเรื่องลูก
นี่อ่าอะไร
อันนี้สุก
อ่า
ว้าว
รอละระวังร้อนลูก
อะไรไม่มี
ระวังกระเด็นนี่อันนี้สุกแล้ว อ่าแล้ว นี่สุกแล้วนี่ลูก
ไปล้างมือก่อนนะ
อ่าน้องลามาคีบลูก
อืมก็ค่ะแม่ขอหยิบเลยค่ะ เอาเอาที่คีบนะ
อ่าลามาคีบลูกอ่ะ นี่นี่นี่สองตัวนี้ได้แล้วสองตัวนี้ได้
อ่าคีบได้เลย
นี่อันนี้
แล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อน เอาอันนี้ขึ้นก่อน
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอันนี้ขึ้นก่อน นี่นี่อันนี้ขึ้นได้เลยนี่นี่นั่นแหละ อ่า ขึ้นได้เลย อ่า ขึ้นได้เลย มันขึ้นได้เลย อ่า อ่า อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ไม่
อ่า อาชีพอาชีพ
เยอะเกินไม่ร้อนอ่ะ
น้องเป็นสีทองแล้วค่ะ
อืมจะไหม้แล้ว
อ่าแม่ตักไหม
นี่เลยค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ นี
โอเค
่
น่ากินมากเลย
หนาม ใช่
ไอ้ก็คือหลาม
เรา คู่กับน้ำจิ้มนะคะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะอืมเอาชิ้นนี้อืมจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อือหือ
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มไก่
ไข่ลำกุ้ง
อื้อหือเป็นไงครับรสชาติ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
นาราอร่อยเปล่า
เออ
โอเค